สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สามแปดแปด Step Up รายการที่จะคัดบอลสเต็ป สาม คู่เน้นๆมาให้ทุกท่านได้เล่นได้ฟังได้รับชมกันนะครับ แน่นอนนะครับรายการนี้สนับสนุนโดยใครไม่ได้นะครับ นอกจาก สามแปดแปด โก นะครับ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เฮียได้ปักหมุดไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรดระวังนะครับ ตอนนี้เว็บปลอมกำลังระบาดของแท้ต้องที่นี่นะครับ แอท สามแปดแปด โก วี สอง ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ แอท สามแปดแปด โก วี สอง เท่านั้นนะครับ ของแท้แน่นอนครับ สเต็ป สาม คู่แรกในวันนี้นะครับ เราไปกันที่ศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีก โอเดนเซ่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาฮูด คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ โอเดนเซ่เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ เจ็ด ลงเล่นทั้งหมด สิบสาม นัด ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ไป สี่ ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป สิบเก้า ประตู มี สิบห้า คะแนน ส่วนทีมเยือนอย่างอาฮูดตอนนี้อยู่อันดับ สิบ นะครับ ลงเล่นทั้งหมด สิบสาม นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ไป หก ยิงได้ สิบ เสียไป สิบเจ็ด ประตู มี สิบห้า คะแนน ผลงานล่าสุดของทางโอเดนเซ่คือการบุกไปเอาชนะนอร์ทเจลันนะครับในศึก เอ่อซิดแบงค์โพคานะครับ เป็นบอลถ้วยของทางเดนมาร์กเขานะครับ เกมนั้นเนี่ยโอเดนเซ่เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ ส่วนทางอาฮูดเนี่ยแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษให้กับซอนเดอร์ไจสกี้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของอาฮูดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมาเกมนั้นเสมอกันไป สองสอง ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของโอเดนเซ่เจอกันเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เกมนั้นโอเดนเซ่ก็เสมอกันกับอาฮูดนะครับ ศูนย์ศูนย์ คู่นี้เนี่ยก็ถือว่าบอลค่อนข้างจะสูสีนะครับ ราคาเนี่ยก็เปิดให้ปอปอเลยทีเดียวนะครับ แต่เฮียมองว่าขุมกำลังของทางโอเดนเซ่กับอาฮูดมันสูสีกันอยู่แล้ว แต่ว่าดูสถิติการเล่นในบ้านนะครับ โอเดนเซ่เนี่ยเพิ่งมาสะดุดแพ้ในบ้านเกมล่าสุดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้ สี่ นัดในบ้านตัวเองเนี่ยโอเดนเซ่ไม่เคยแพ้ใครเสมอ สอง และชนะ สอง นะครับ ส่วนเกมนอกบ้านของอาฮูดเนี่ยหนักเลยนะครับ นอกบ้าน ห้า เกมหลังสุด ชนะได้แค่ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สี่ นะครับ ถือว่านอกบ้านอาฮูดแย่มาก ถึงแม้ว่าจะมีสถิติที่ หนักไปทางเสมอนะครับสำหรับอาฮูดแต่ยังมองว่าคืนนี้นะครับอาฮูดไม่น่ารอดนะครับมองว่าคืนนี้โอเดนเซ่จะมานะครับให้เลือกไปที่เจ้าบ้านอย่างโอเดนเซ่ด้วยราคาปอปอนะครับสเต็ปสามคู่ที่สองนะครับในศึกสวีเดนออสเวนคานเดเกอร์ฟอร์สจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโกเทนเบิร์กคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งของค่ำคืนนี้นะครับเดเกอร์ฟอร์สเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับสิบสามลงเล่นทั้งหมดยี่สิบห้านัดชนะแปดเสมอสี่แพ้ไปสิบสามนัดยิงได้ยี่สิบแปดเสียไปสี่สิบสามประตูมียี่สิบแปดคะแนนส่วนโกเทนเบิร์กตอนนี้อยู่อันดับสิบนะครับลงเล่นทั้งหมดยี่สิบห้านัดชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้ไปสิบยิงได้สามสิบสองเสียไปสามสิบสามประตูมีสามสิบเอ็ดคะแนนผลงานล่าสุดของทางเดเกอร์ฟอร์สคือการเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอฟ บอกสองประตูต่อหนึ่งส่วนโกเทนเบิร์กผลงานล่าสุดถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเปิดบ้านถล่มเยอร์การ์เด้นถึงสามประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของโกเทนเบิร์กนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาเกมนั้นเป็นเดเกอร์ฟอร์สนะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยดูจากสถิติแล้วนะครับยังไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นการเจอกันในบ้านของเดเกอร์ฟอร์สครั้งแรกก็ว่าได้เกมนี้นะครับถ้าเรามาดูสถิติในการเล่นในบ้านเดเกอร์ฟอร์สเนี่ยช่วงหลังเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ย แพ้ไปถึงสามนัดนะแล้วก็ชนะได้สองนัดส่วนเกมนอกบ้านของโกเทนเบิร์กเนี่ยห้าเกมหลังสุดนี่หนักกว่านะครับเพราะว่าแพ้ไปถึงสี่นัดแล้วก็ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเกมนี้นะครับจึงมองว่าเดเกอร์ฟอร์สนะครับน่าจะดีกว่าด้วยการเล่นในบ้านนะครับดังนั้นคู่นี้เปิดราคามาเนี่ยให้ราคาไปทาง เดเกอร์ฟอร์สมากกว่านะครับคืนนี้เดเกอร์ฟอร์สน่าจะมานะครับให้เลือกราคาไปที่รอง ศูนย์จุดสองห้า เดเกอร์ฟอร์สนะครับ สเต็ปสามคู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่ฮอลแลนด์ลีกสองนะครับ เฮลมอนด์สปอร์ตจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลเมเร่ซิตี้คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองของค่ำคืนนี้นะครับเฮลมอนด์สปอร์ตเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับสิบเจ็ดลงเล่นทั้งหมดเนี่ยสิบสองนัดชนะสี่เสมอสองแพ้ไปหกยิงได้สิบสามเสียไปสิบเจ็ดประตูมีสิบสี่คะแนนส่วนทีมเยือนอย่างอัลเมเร่ซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับสิบเก้าลงเล่นทั้งหมดสิบสองนัดชนะสองเสมอสามแพ้ไปเจ็ดยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียไปยี่สิบหกประตูมีเก้าคะแนนผลงานล่าสุดของทางเฮลมอนด์สปอร์ตคือการลงเล่นบอลถ้วยนะครับบุกไปแพ้ให้กับโกรนิงเกนสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนอัลเมเร่ซิตี้ลงเล่นในบอลถ้วยเช่นเดียวกันนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับโกอาเฮดอีเกิลสองประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาในบ้านของเฮลมอนด์สปอร์ตนี่แหละครับแล้วก็เป็นเฮลมอนด์สปอร์ตที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเกมนี้นะครับถ้าดูจากฟอร์มช่วงหลังเนี่ยถือว่า เฮลมอนด์ สปอร์ตและอัลเมเร่ซิตี้เนี่ยห่างกันค่อนข้างจะเยอะเลย สี่ เกมหลังสุดของเฮลมอนด์ สปอร์ตชนะ สอง เสมอ สอง นะครับ ส่วนอัลเมเร่ซิตี้ สี่ เกมหลังสุดคือความพ่ายแพ้ทั้งหมด ดังนั้นนะครับเกมนี้จึงไม่มีเหตุผลใดๆเลยนะครับที่จะมองไปยังทีมเยือนอย่างอัลเมเร่ซิตี้นะครับแล้วคู่นี้เนี่ยดันเปิดราคาค่อนข้างจะแปลกมากๆนะครับเปิดราคามาให้อัลเมเร่ซิตี้เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเฮียมองว่าราคานี้เนี่ยถ้าใครมาเจอก็คงไปที่เฮลมอนด์สปอร์ตซึ่งเฮียมองว่าก็ควรจะไปที่เฮลมอนด์สปอร์ตนะครับดังนั้นคู่นี้จึงขอเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเฮลมอนด์สปอร์ตด้วยราคารอง ศูนย์จุดสองห้า มองว่าราคานี้เนี่ยน่าจะผ่านได้นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสเต็ปสามในวันนี้นั่นก็คือโอเดนเซ่ปอปอเดเกอร์ฟอร์ดรอง ศูนย์จุดสองห้า และสุดท้ายเฮลมอนด์สปอร์ตรอง ศูนย์จุดสองห้า หากเราเล่นได้ตามนี้ทั้งหมดจะได้รับผลตอบแทนสูงสุดถึง เจ็ดจุดสองสาม เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับใครหาคู่บอลหรือว่าหาราคาที่เฮียบอกไว้ไม่เจอแล้วแล้วก็เว็บสปอนเซอร์ของเฮียนะครับมีให้ครบจบทุกอย่างที่นี่ที่เดียวอย่างแน่นอนนะครับและฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเฮียซ้งนะครับใคร ฟังแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับขอบคุณครับ